สวัสดีครับ มาเบิ่งตูพี่น้อง ตูใส่ไว้อยู่นี่ครับญี่ปุ่น ยามไปได้รอบนึงนี่ผมใส่ไว้ไหม นี่ให้เบิ่งโอเค เดี๋ยวสียามเบิ่งแล้วมันสีใดว่าใด ปลามันขึ้นปลามันขึ้นว่ามันปลาลงเด้ กับปลาขี้เดือด ปลาขี้เดือดกับปลานิ่น พูดเสียงปลาก่อน กดก่อน ปลานิ่นต้องปลาซิวมันอยู่เลย ใส่ไปคืนยำแรงยังคอยให้ลูกชายมาเติมเลี้ยงแล้วมันเนี้ยอย่าง ใส่แบงสี่เหลือครับ ก็ต้องใส่ยากดอก ปลามันก็สิเข้าไปนี่ เออ ตูน้อย ตูน้อยลูกชายได้สองตัวกับบักหอย นี่ได้สองตัว ตื้มกันตื้มกัน ปิดไว้ ปลามันลงปิดไว้ เออมีปลาอยู่ แต่เพื่อนเอาดอกมาแรงค่อยเอา อันนี้บ่เอาดอก อันนี้จะเอาไปไว้บ้านเหรอ <laughs> อันนี้จะเอาไปไว้ที่บ้าน ไปดูผ่าน โอ้ พี่น้องป้องปลายเอ้ย เอาไปเฮ็ดปลาแดก อือ อือ ที่ตะปลาขี้เดือด เดือดแดดมันสิลงดีว่ะ ตะปลา ขี้เดือดมาก โอ้งามเลย ตอนเดี๋ยวเขามายามมึงไหม ปลามันขึ้น พี่น้องผลงาน มีแต่ปลา มีมีแต่ปลากี่เดือดเอาเพชรปลาแดก ไปครับผม กลับบ้านกลับบ้าน เปิดน้ำหมองนี้ก็ล่างสีไหลลงไปในคลอง นี่เห็นบ่ ให้มันไหลลงไปในคลอง รอเบิ่ง ปลามันยังไม่หายดอกไปก่อน ค่อยมายาม ผลงาน ยังมาไก่ตากันเถอะนี่ ไป